ยอมให้ใครคนเข้ามา คนที่มองว่าฉันสำคัญ คนที่รักฉัน อย่าไม่เคยรักใคร สวัสดีนะครับ วันนี้จะมาสอนเพลงสองใจนะครับพอดีช่วงนี้ทำ backing track เพลงนี้อยู่ด้วย มาเริ่มเลยแล้วกัน อันนี้ผมจะสอน comping ก่อนนะ ก็คือเล่นไปกับร้องนะครับ เล่นไปกับร้องหลักๆก็มีเบสคอร์ดเมโลดี้เดี๋ยวจะเล่นให้ดูก่อนนะครับ ถ้าฉันมีเธอเป็นเพียงรักเดียว และเธอมีฉันคนเดียวทั้งใจ มันก็คงจะเป็นความรักที่ใฝ่ฝัน ยอมให้ใครคนเข้ามา คนที่มองว่าฉันสำคัญ คนที่รักฉัน อย่าไม่เคยรักใคร แปลกที่คนหนึ่งคนรักฉันจนหมดใจ แต่ใจฉันไม่เคยมีเขา อ่า ประมาณนี้นะ มาทีนี้เรามาเริ่มเรียนกันเลย ตั้งแต่ต้นนะครับ ปกติแล้วเนี่ยเพลงมันจะประกอบด้วยเบสคอร์ดเมโลดี้แล้วก็ harmony แต่ในการเล่นเพื่อร้องเนี่ย เราเอาเบสคอร์ดเมโลดี้ก่อนนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะไปทีละส่วน เบสก็คือโน้ตเบสโอเค อ่า คอร์ดก็คือ อ่า เอาไว้รองเมโลดี้เนาะ แล้วก็เมโลดี้ตอนนี้เราคือเสียงร้องเสียง voice ของเรานั่นเอง โอเค ทีนี้เรามาเริ่มที่เบสนะครับ intro นะ เดี๋ยวผมก็จะเป็นอย่างนี้ เราดูที่ตัวตัวแรกนะ B flat D minor G minor C minor F ตรงนี้นะ เดี๋ยวเราจะใช้ปากเป็นเป็น intro นะ แล้วเราก็กดเบสไป ตอนแรกก็จะเป็น B flat นะครับ ตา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  ตาตาตา ตา ตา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  ตา ตา ไหม เดี๋ยวนี้มาใส่ทีหลัง อันนี้คือมีเมโลดี้นะกับเบสคอร์ดเรายังไม่ใส่ เดี๋ยวตัวคอร์ดเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้จำไปเลยนะครับ เพื่อที่จะเปิด sound ในหูของเราเอง ให้จำมือไปเลยนะครับ แล้วเดี๋ยวพอเราได้ยินแล้วเราค่อยมาอธิบายทีมันคืออะไรทีหลัง หรือไม่ก็ดูในตรงที่มุมขวาบนเป็นตัวคอร์ดว่าเป็นคอร์ดอะไร แล้วเราค่อยไปแจกแจงสำคัญคือต้องได้ยินมันก่อน ถ้าเราได้ยินมันแล้วเดี๋ยวเราจะเล่นเอง เราจะหามันเองทีหลังนะครับ โอเค เมื่อกี้เบสไปแล้วนะ ต่อไปคอร์ดให้จำนะจำมือผมเลย มันจะเป็น tension นะครับ เป็นท่อน intro นะครับ ตาตา ตา ตา ตาตา ตา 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 ตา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  ตา ตา อ่า intro เสร็จละ ท่อนร้องเหมือนเดิมเราจะไปที่เบสคอร์ดเมโลดี้เหมือนเดิมเบสคืออะไรนะครับเบสมี B minor D minor G minor F minor B flat ตรงนี้นะครับทั้งหมดแล้วก็ E flat D flat C minor F ตรงเนี้ยเรามาดูตัวแรกนะครับก็เริ่มที่เบสนะครับกดแค่เบสแล้วเราก็ร้องนะก็ ถ้าฉันมีเธอเป็นเพียงรักเดียว และเธอมีฉันคนเดียวทั้งใจ มันก็คงจะเป็นความรักที่ใฝ่ฝัน เห็นไหมครับ อ่าเราได้เมโลดี้แล้วนะครับกับเบสเบสคือมือซ้ายของเรานะฮะเรียบร้อยละต่อมานะครับก็ จะเอาไปใส่คอร์ด คอร์ดก็ให้จำเลยเหมือนเดิมเพื่อจะเปิด sound ของเรานะครับ ดูนะครับก็จำเลยนะ ถ้าฉันมีเธอเป็นเพียงรักเดียว และเธอมีฉันคนเดียวทั้งใจ มันก็คงจะเป็นความรักที่ ใฝ่ฝัน อ่า รอบสองเนี่ย มันจะมีต่างกันนิดหน่อย เราจะใช้เบสเหมือนเดิมเบสคอร์ดเมโลดี้เบสมีอะไรบ้าง อ่า ยอมให้ใครอีกคนเข้ามา คนที่มองว่าฉันสำคัญ คนที่รักฉัน อย่าไม่เคยรักใคร อ่ะทีนี้เหมือนเดิมคอร์ดจำมือเลยเพื่อเปิด sound ในหูของเรานะครับ ยอมให้ใครอีกคนเข้ามา คนที่มองว่าฉันสำคัญ คนที่รักฉัน อย่าไม่เคยรักใคร อ่า จบไปแล้วสองท่อน ต่อไปนะครับเป็นท่อนต่อมานะครับ เป็นท่อน pre นะไม่แปลกที่คนหนึ่งคนรักฉันจนหมดใจแต่ใจฉันไม่เคยมีเขา ก็เริ่มเหมือนเดิมที่เบสคอร์ดเมโลดี้ผมจะใช้เบสกับเมโลดี้เมโลดี้คือปากผมนะเบสก็เป็นโน้ตเบส แปลกที่คนหนึ่งคนรักฉันจนหมดใจ แต่ใจฉันไม่เคยมีเขา คนอีกคนที่เอาแต่ทำให้ปวดร้าว แต่ใจเจ้ากรรมไม่เคยลืม คอร์ดจำมือผมเลยครับ เดี๋ยวต่อไปมันจะพอลองเล่นไปแล้วสักเพลงสองเพลงสามเพลงนะ เดี๋ยวคอร์ดนี้จะติดมือไปเองในอนาคตนะครับ มันจะอัตโนมัตินะครับ แปลกที่คนหนึ่งคนรักฉันจนหมดใจ แต่ใจฉันไม่เคยมีเขา อ่า คนอีกคนที่เอาแต่ทำให้ปวดร้าว แต่ใจเจ้ากรรมไม่เคยลืม อ่า แค่นี้ ไปท่อนต่อไปกันต่อนะครับ ใครจะอยากเป็นคนไม่ดี ตรงนี้นะ ใครจะอยากเป็นคนไม่ดีท่อนฮุก แล้วก็มาเริ่มที่เบสคอร์ดเมโลดี้เช่นเดิมนะครับ เบสคืออะไร เบสก็จะมี ใครจะอยากเป็นคนไม่ดี ผิดที่ใจไม่จำว่ามันไม่ควรรักใคร เจ็บที่ใครใครเขาก็มองว่าเรา หลายใจ เกลียดตัวเองจริงๆที่ฝืนหัวใจ ไม่ได้ ฉันยอมสองใจเพราะรักเธอ อ่ะ ต่อมาคอร์ดนะ คอร์ดก็เหมือนเดิม ใครจะอยากเป็นคนไม่ดี ผิดที่ใจไม่จำว่ามันไม่ควรรักใคร เจ็บที่ใครใครเขา ก็มองว่าเราหลายใจ เกลียดตัวเองจริงๆที่ฝืนหัวใจ ไม่ได้ ฉันยอมสองใจเพราะรักเธอ อ่า อ่าท่อนต่อไป instrument ก็คือมันเป็นดนตรีนะครับ ดนตรีก็เป็นเพราะรักเธอ ตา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  ตา อ่า ก็ถ้าเป็นคอร์ดนะครับ ก็เมื่อกี้ เหมือนเดิม เบส คอร์ด เมโลดี้ เบสคือมือซ้าย คอร์ดคือ เดี๋ยวให้จำ เมโลดี้ก็คือ voice นะครับ อีกที เบสคือ แต่เพราะรักเธอ ตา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  ตา จบแล้วทั้งเพลงก็มีเท่านี้ครับเดี๋ยวเรามาลองดูทั้งเพลงโอเคเราดูนะ ตา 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 ตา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  ตา ตา ถ้าฉันมีเธอเป็นเพียงรักเดียว และเธอมีฉันคนเดียวทั้งใจ มันก็คงจะเป็นความรักที่ใฝ่ฝัน ยอมให้ใครอีกคนเข้ามา คนที่มองว่าฉันสำคัญ คนที่รักฉันอย่าไม่เคยรักใคร แปลกที่คนหนึ่งคนรักฉันจนหมดใจ แต่ใจฉันไม่เคยมีเขา คนอีกคนที่เอาแต่ทำให้ปวดร้าว แต่ใจเจ้ากรรมไม่เคยลืม ใครที่อยากเป็นคนไม่ดี ผิดที่ใจไม่จำว่ามันไม่ควรรักใคร เจ็บที่ใครใครเขาก็มองว่าเราหลายใจ เกลียดตัวเองจริงๆที่ฝืนหัวใจไม่ได้ ฉันยอมสองใจเพราะรักเธอ ปามปา ปา ปาดาตาตาตา ตา อ่าหมดแล้วแล้วก็ท่อนสองก็เล่นเหมือนเดิมแล้วครับ ก็จะมีประมาณนี้นะ ก็ นะจบไปละสอนเพลงสองใจนะเผื่อถ้าเกิดวันไหนอยากให้สอนเพลงอะไรก็บอกได้นะครับเดี๋ยวไว้ ผมจะมาสอนให้นะโอเคงั้นเดี๋ยวผมไปแล้วนะไว้วันหลังจะเข้ามาสอนใหม่อยากจะให้ปรับปรุงแก้ไขยังไงก็บอกได้นะครับเดี๋ยวผมจะมาปรับปรุงนะครับไปละบ๊ายบาย